ทำไมถึงมาสาย แล้วงานก็ไม่ส่งเงินก็ไม่จ่าย ได้ทำยังไงเนี่ยเข้าไปเรียนไป
ซึ่งอิทธิบาทสี่มีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ฉันทะ พอใจในหน้าที่ของตัวเอง ทำงานที่ได้รับมอบหมายและมาโรงเรียนให้ตรงเวลา
สอง วิริยะ มีความเพียรพยายามในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เข้าเรียนให้ตรงเวลา และออมเงินเป็นประจำทุกสัปดาห์
สาม จิตตะ ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีคุณภาพ มาเรียนตรงตามเวลาอย่างสม่ำเสมอ มีเงินออมไว้ใช้ในยามจำเป็น
และสี่นะคะ วิมังสา ใช้ความรู้และสติปัญญาเรียงลำดับความสำคัญของการมาเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตาพยง ตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ด วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับฟัง รับชม ปัญหาและการแก้ปัญหาภายในห้องเรียน ของโครงงานคุณธรรม เรื่อง ฝึกฝนวินัยใส่ใจตรงต่อเวลา ขอเชิญทุกท่านเชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับปัญหาของเรา เราเล็งเห็นว่านักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดบางกลุ่ม มักมาโรงเรียนสาย ขาดวินัยในตนเอง และไม่ให้ความสำคัญกับการออมค่ะ นี่ไงหยุด ทำไมมาสาย
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัย สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักตรงต่อเวลา สาม เพื่อให้นักเรียนมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดจำนวน สามสิบ คน
เป้าหมายเชิงคุณภาพระยะสั้น หก เดือนนักเรียนเข้าเรียนตรงต่อเวลา มีเงินเก็บออม ระยะยาว สิบสอง เดือนนักเรียนเข้าเรียนตรงต่อเวลา ไม่ขาด ไม่สาย มีเงินเก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ
และวิธีการดำเนินงาน มีดังนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ
P-Plan การประชุมเพื่อการวางแผนการดำเนินงาน ได้แก่ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย และระยะเวลาในการดำเนินงาน
ครับ ดีดูดำเนินงานตามแผนหนึ่งให้หัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียนเช็คการมาเรียนและแจ้งลงในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองสองประสานงานจากครูประจำรายวิชา เพื่อขอรายชื่อนักเรียนที่ส่งงานไม่ครบและจัดบัดดี้เพื่อช่วยกันเรียน สามกำหนดบทลงโทษสำหรับนักเรียนที่มาโรงเรียนสาย เช่น การเก็บขยะเพื่อส่งเสริมโรงเรียน สี่ จัดตั้งเหรัญญิกเพื่อส่งเสริมการออม และนำเงินออมไปฝากธนาคารโรงเรียนทุกวันจันทร์
E Check การตรวจสอบ คือการติดตามผลการดำเนินงานในทุกขั้นตอนเพื่อดูความเรียบร้อย มีทั้งหมด สาม จุดหลัก หนึ่ง ตรวจสอบแผนงาน สอง ค้นหาปัญหา สาม วัดผลความพอใจ โดยดูจากแบบสังเกตพฤติกรรมและประเมินความพอใจ
A Action การนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ผลการประเมิน เพื่อที่จะใช้หาสาเหตุของปัญหาและอุปสรรคตามขั้นตอน เพื่อที่จะได้นำผลที่ได้ไปใช้ปรับปรุงในการดำเนินการครั้งหน้าครับ
จากการพัฒนานักเรียนตามโครงงานฝึกฝนวินัยใส่ใจตรงต่อเวลา พบว่า หนึ่ง นักเรียนส่งงานตามที่ได้รับมอบหมายและตามเวลาที่กำหนด สอง นักเรียนมีผลการเรียนผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สาม นักเรียนไม่ติดศูนย์ รอ และมศ และ สี่ นักเรียนมีนิสัยรักการออมมากยิ่งขึ้น ดิฉันนางสาวสุภัตราพยุง ตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดขอจบการรายงานโครงงานฝึกฝนวินัยใส่ใจตรงต่อเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ